บัตรเข้าฮาร์เบอร์แลนด์ฟรีเพราะจะบอกเลยว่าเราต้องสะสมสแตมป์กี่ดวง ก็ไปสะสมเนี่ยเข้ารูปตามฐานเนี่ยนะคะเขาปั๊มมาให้ สะสมครบปุ๊บก็ไปรับรางวัลได้เลยนะคะ ก็คือเป็นบัตรเข้าฟรี ของมีตั้งแต่บัตรลด 20% บัตรลด 50% แล้วก็บัตรเข้าฟรีฮาร์เบอร์แลนด์ด้วยโอ้ยที่มีรางวัลอื่นๆอีกมากมายเลยนะคะคือรางวัลงานนี้แจกเยอะมากจริงค่ะคุณพ่อคุณแม่เริ่มตั้งแต่ ไปรับสมุดสะสมดาวก่อน รับที่ไหนคะ เขาบอกว่าอยู่หน้าบ่อบอลเดี๋ยวก่อนหนูหาก่อนนะ อยู่ตรงไหนเอ่ย จุดรับ มีเจ้าหน้าที่ไหมคะเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงขอ sound check เจ้าหน้าที่ก่อนเจ้าหน้าที่ชูมือนิดนึงค่ะ มีตรงไหนที่เป็นโซนที่รับสมุดสะสมดาวไหมคะ อ๋อ ด้านหน้าบ่อบอลไปรับที่ด้านหน้าบ่อบอลทางฝั่งนู้นนะคะ ทางฝั่งด้านหน้านู้นเนาะด้านหน้าคือทางฝั่งนู้นนะคะ ระหว่างนี้ขอแนะนำไปต่อเลยนะคะ ทางด้านหลังของทางขวาของทุกท่านเลยนะคะ ก็จะเป็นโซนของของที่ระลึกค่ะ ส่วนด้านหน้าบ่อบอลนะคะ จะมีเต็นท์แบบนี้เหมือนกันนะคะโครงสีเงิน อันนี้เรียกว่า Stargazer ค่ะ โซนนี้เนี่ยเขาจะมีจุดที่ให้ทุกท่านได้มาดูดาวได้นะคะ สามารถมาชมดาวได้ฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่าย เรามีกล้องโทรทัศน์รอทุกท่านอยู่ที่นี่นะคะ ก็เป็นกล้องดูดาวนะคะ กำลังสนุกเลยคนนี้ พูดถึง Stargazer กันต่อนะคะ ก็คือในทุกๆวันเนี่ยนะคะ เราจะมีกิจกรรมเวิร์กช็อปเข็มกลัดดวงดาว แล้วก็ยานน้อยลอยลมค่ะ ตั้งแต่ 10 โมงถึง 3 ทุ่มนะคะ โดยทางอพวชนี่แหละค่ะ เป็นกิจกรรมที่มีชื่อว่า NSM Space Explorer นะคะ รอกเนี่ยเขาจะมีติดอยู่ที่ด้านหน้านะคะ ก็คือเต็นท์เนี้ย Star Gazing เนี่ยนะคะ โซนเขาจะอยู่ข้างๆกับบ่อบอลนี่เองนะคะ และก็ต้องโซนนี้สามารถชมดวงจันทร์และดาวเคราะห์ผ่านกล้องโทรทัศน์ได้ตั้งแต่เวลา 6 โมงเย็นถึง 3 ทุ่มด้วยนะคะ ก็มาชมได้ที่โซนนี้นะคะ มีกล้องโทรทัศน์ให้บริการฟรีค่ะ ส่วนวันที่ 10ก็คือวันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้ 11 มกราคมนะคะทุกท่าน เราจะมีเวิร์กช็อปนะคะจากนริศ Astro Kids นะคะ จากนริศหรือว่าสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติค่ะ เป็นเวิร์กช็อปกลุ่มดาวพราวแสง เวิร์กช็อปนี้เนี่ยจะให้เด็กๆได้ทำเป็นสมุดนะคะที่มีดาวต่างๆ แล้วก็ดาวนั้นมันเรืองแสงได้ด้วยโอ้เด็กๆชอบแน่นอนนะคะท่านไหนที่สนใจอยากจะเข้าร่วมกับเราไปดูรอกได้นะคะ ชื่อว่าเวิร์กช็อปกลุ่มดาวพราวแสงนะคะ อันนี้ฟรีเหมือนกันนะคะ แล้วก็ที่โซนนี้ก็คือชมดวงจันทร์แล้วก็ดาวเคราะห์ผ่านกล้องโทรทัศน์ตั้งแต่ 6 โมงเย็นถึง 3 ทุ่มได้เลย นี่คือโซนที่ชื่อว่า Star Gazing นะคะเอาไปต่อ